โอ้
น้องเอ้ย
เออ
ยทั้งบุญทั้งล่างล่างสวมสองอันนี่ถูกทั้งหมด
อ่า
เออ
กระดาษ
เออ
เอาว่ามัน
เอากระดาษดิ
นี่บ่
มีอยู่กระดาษมีอยู่
อ่า
มาจากคุกเลยจับหูที่เพิ่นว่าน่ะ
อันนี้แหละเอาหัวขึ้นหัวลง
อ่า
โอ้อืมแตกคักแตกเนี่ย
อ่า
อืม
จุด
ควร
อืม
อ่าคุณแม่ก็จนบ่ได้มีเวลา
อืม
อ่า
นะครับเนาะอืม
ไป
แม่ชีจำปีครับ ให้มาหางเดียวคือหกเจ็ดแปดโตย่ำคักๆนี่ล่ะ
อ่า อ่า
ต่างต่ำเลย
เออ เออแตกต่ำเลย
อืม
เอาหัวขึ้นกับเก้าเจ็ดแปดละครับ
อ่า
นะครับเนาะอืม
เก้าเจ็ดแปดให้ตะกอนหนานี่เพิ่นว่า
เออ
อ่ะเก้าเก้าเก้าเจ็ดแปดพันแล้วก็คือแม่
อ่า
เก้าเก็ดแปดเก้าแปดให้เพิ่นก้อนหนานี่เพิ่นไป
อ่ะ
โอ
ซื้ออั
้
โอ
นเอ่อล้ อตเตอรี่อาจารย์หนึ่ง
อ่ะ
เพิ่นมาถูกข้างนี้อยู่เก้าเก็ดแปดว่าซั่นข้างหน้าบ่ทันได้เบิ่งว่าซั่น
โอ
เออ
อาจารย์พรทั้งพุ่นน่ะเพิ่นโทรมา
้
โอ้
เอออันเพิ่นว่าแปดเก้าแปดว่าซั่นเพิ่นซื้อมา
โอ
เออ
เพิ่นบอกเพิ่นนึงหั่น
้
โอ
บัดนี้อาจารย์หอยก็ได้โทรมาถามมื้อนั้นว่า
้
อ่ะ
อืม
ค่ะ
อ่าตัวใดล่ะแม่ว่าซั่น
เออ
มันก็คกเก็ดแปดอันเด้ห้าเก็ดแปดอะไรซั่นดอกแล้วก็ถูกสองใบ
โอ
เออ้
อืม
อาจารย์หอยถูกสองใบ
เออ
ครับผมอืม
พอดีแล้วก็จะได้เงินมาใส่หนี
เออ
ผู้ซักอะละ
เออ ครับผม
นะ
เออ
อืม
คันมีแล้วก็ใส่หนีเพิ่นโลดเขาได้ว่างเสีย
เออ
เออ
เออ ยืมเพิ่นนานแล้วว่าสั่น
เออ
เออ
พอได้เพิ่นได้กินหยังน้ำแน่ว่า
ครับ
อ
สั่นอ่า
อืม แม่
ื
อ่า
นคักแม่นแน่เนาะแม่เนาะ
ม
ก็
อืม
อืมยังว่าหางเดียวอะเนาะ
หน่อย
เออ
หางเดียว
เออ
สองงวดติดเลย
เออ
อืมหางเดียวเล้ย
โอ้โอ
ยังว่าสิให้หางเดียวเลยตลอดเลย
อืม
โอ
ครับผม
อืม
้
อืม
ให้ตลอดเลยบ่บ่ถิงบ่
อืม
อ
ปาพี่น้อง
อืม
แต่ว่าพี่น้องอย่าถิงซี่เด้อ
ืม โอ
ครับ อืม
้
อืมอย่าถิงซี่จำปี
อืม เออครับผมอ่า
งามปีแม่ชื่อ
ดีงามหยังเฮาก็ช่วยกันมาแล้วเนาะ
ครับผม
อ
อืม
ื ม
อ่าผู้ใดมีโชคมีลาภนำคุณแม่เด้อครับเด้อ
ช่วยประเทศชาติช่วยลูกหลาน
เออ
อ่าคุณแม่ก็อยุ่จั่งสิละโดดเดียว
อืมอยู่ซี่ละบ่นั่นน่ะดอกสบายใจสวดมนต์ภาวนา
นะครับผม อืม
อืม
ครับผม
เออ ปู่ย่าเพิ่นก็เบิ่งเฮาอยู่
อืม
โอ
ครับ
แต่ว่าปู่หอยมาให้เพิ่นมาเปลี่ยนนั่นศาลหนึ่งน่ะ
้ เออ
เออ
เออเปลี่ยนให้ข่อยเนี่ยเปลี่ยนหน้ามาทั้งที่ให้ข่อยเนี่ยข่อยสิซื้อสาร
อืม ครับ
เออ
เพิ่นบาดนี้ศาลใหญ่พญานาคบ่ทันได้เปลี่ยนมาแต่เอาพระเอานุ่นขึ้นซื่อๆเปลี่ยนจังซี่
อืม โอ้ ครับ
อื
โอ
แต่ว่าเอาพระเอา
้
ม
นุ่นขึ้นให้แน่เราก็ไปหามาให้
เออ เออ
อืม
ค่ะ
อืม
ว่ามื้ออื่นเราสิมาเอาผู้นี่ให้เราซื้อผลไม้มาให้จักหน่อย
โอ
โอ้
ครับผมอืม
แล้วก็สิซื้อ ไปหาปูอั่นซักน้ำไปใส่นี่ปูซักแน่ซั่นดอก
เออ
เออ
ครับผมอืม
งวดก่อนก็ให้เราอยู่ปูซักให้ 853
เออ เออ
เอ้า
มันก็ออก8 5มาดู
โอ
อ่า
้
เราซื้อสามโตเราบ่ซื้อสองโต
ครับผมอืม
อ
เนาะ
เออ
อืม
ื ม
เออ
เลยบอกอันพ่อฤาษีเหมือนเศร้าเนี่ยเอาเก้าแปดเด้อพ่อฤาษีอื้ออื้ออื้อแล้ววะ
เออ
เออ
เราเอาน้ำมาส่งกับ
เอฟซีมาหาสบแม่
โอ้
เราไปซื้อเก้าศูนย์พุ่น
โอ้
เออ
เออ
บอกเก้าแปดจี
เออบอกเก้าแปดไปซื้อเก้าศูนย์
เออ โอ้
เจ้าคือบ่ขอดหัวมันแน่ล่ะพ่อใหญ่
ย เออ
ขอดบ่เป็นแล้วไอ้
เออ
อ่าพี่น้องเอ้ย
อันเขียนจังซี่ก็ได้ตัวเลขศูนย์เนี่ยมันทางล่างเนี่ยเขาหน่อย
โอ้ เออ
อ่า
ว่าก็น้อยก็ยังไปยาโอ่งเห็นบ่น่ะ
เออ
ค่ะ
อืม
ยาโอ่งไว้มึงอยู่นี่เด้อมึงอย่าหัวมันก็บ่หัวอีหลีก็เลยเขียนไว้แปด
ค่ะ
เจ็ดมันสิเอาตัวนี้ล่ะเพิ่นว่ามื้อเช้านี่
เออ
ว่าเนี่ยแม่นอีหลีมาอีหลีน่ะไป
เออ อ
เออ
เบิ่งเป็นหยังอะน่ะข้าวลากไปน่ะ
ืม
โอ
ขาออกหลังเลยบ่
้
เออนั่นน่ะเก้าแปดอยู่ข้างล่างน่ะแต่ว่า
โอ
โอ
แปด้แปด้เจ็ดอยู่บนน่ะมัน
ป้า
อาโถ
สิมาตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า
แล้วทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
โอ้โถ
เออนั่นน่ะไปเบิ่งเป็นหยังน่ะนั่นไปเบิ่งเป็นหยังน่ะอยู่หน้าสวม้น่ะ
เขียนไว้องค์เลย โอ ครับผม
ตักน้ำใส่เต็มเบิดแล้วก็
เออ
เอ่อตักใส่สวมพูดแน่สวมมือนี่ล่างสวมมือเนี่ยว่าสิถูกหวยว่าซั่น
เออ
โอ้
โอ้
เออ
เห็นคนมาเฮ็ดลาดใส่มันบ่งามเนาะ
จ้า โอ
เออ
ครับ
้
แฟบใส่กับล่างหาหญ้าค่าตัดมากับล่างทอนตัวมันก็ใส่
เออ
เออ
ตัวเนาะ
โอ
ครับผม
อืมเฮาบ่ต้องไป้ซื้อดอก
ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเอ้
เออ
โอ้
ย
เออ
ยทั้งบุญทั้งล่างล่างสวมสองอันนี่ถูกทั้งหมด
เออ
แต่แม่นเทวดาที่ตนไหนเนาะ
โอ
เออครับผม
เอ่อ้เทวดาที่ตนเมซี่
เออเออ
อืม
อ่าล่างสวมนี่ล่ะเพิ่นสีมาพระเพิ่นสีมาให้มันสะอาดเพิ่นว่าถูไปถูมามันก็เหลี่ยมเดียวเนาะ
เออ โอ
ครับผมอืม
เออเหลี่ยมปอง้บ่ทั้งบุญก็เป็นล่างพุ่นน่ะสวมพุ่นน่ะก็ตักน้ำเต็มบ่ได้น่ะ
เออ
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 องค์นี่ก็เต็มบ่มึงซึมบ่สำนัก
โอ้
เออ
ปูนไปแลกซะแล้ว
ปูนไปแล้ว
เออ
ปูนแล้วเขียนเลขไปพร้อม
เออ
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 เกตแปดแปดเกตพะนะมึงออกตัวนี้ล่ะพะนะ
เออ
เออ
บานี้ข้างล่างอีกเก้าแปดอีกมึงมาตัวนี้ล่ะพะนะ
โอ
โทษพี่น้องเอ้ย
นั่น้น่ะเขียนไว้น่ะเห็นบ่
เออเออเออปัดโท
เออ
อืม
ปัดโทปัดโท
เออ
เขียนไว้อย่างคักอะนะ
ครับ
ป
อืมบานี้
อืม
ัดโท
ผู้หอยถาม
เขียนใส่องค์พี่น้อง
ถูกบ่ล่ะแม่สิถูกจังไดข่อยให้เพิ่นจังเดียวซั่นดอก
โอ
อืม
นี่ก็พวก้เจ้าล่ะ
เขียนใส่องค์ไว้อย่างเดียวพี่น้อง
เออ
อืม
ปัดตัวทั้งบนทั้งล่าง
ก็ยังว่าล่างบนเลยยังว่าเก้าแปดกับมัน
เออ
อาจารย์นั่นเพิ่นว่า ถูกอยู่ได้แม่
ค่ะ
อื
ซี่สามตัวแปดเก้าแปดเพิ่นน่ะ
ม โอ
เออ
แต่ว่าขอสิเบิ่งก็เด้อเบิ่งใบตะหลี่ก่อนอ่านเบิ่งก่อนว่าซั่น
้
โอ้ มันถึงรางวัลที่หนึ่งบอวะที
มันสิแม่นรางวัลที่หนึ่งบ่สิผิดบ่ข้าง
โอ
อ่า
หน้าเพิ่นข้างหน้าบ่ทันได้เบิ่งเนาะ
้
อ่า
ครับผม
เพิ่นเบิ่งแต่ข้างหลัง
ค่ะ
เอาโตนี่มันเป็นข้างหลังถูกแล้วข้างหน้ามันก็สิบ่ถูกบ่จักใบแม่นบ่ล่ะ
อ
เออ
เนี่ยเพราะเจ้าได้
ืม
โทษโทษโทษ
เมืองเกลืองเลยบาดดิ
โอ
อันนี้หนึ่ง้
บ่
เออ
แปดเนี่ย
แม่นเรียนนี่ครับ อีหลีเด้อนะ
อ
อัน
ครับ
าตัว
นี้หนึ่งหนึ่งเนี่ย
เออ
เอาหนึ่งหนึ่งกับนี่
เออตัว
แล้วก็อันนี้เจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งเนี่ยข่อยว่าเดี๋ยวเลขอำนาจ
เอาหนึ่งหนึ่งก็มี
อ่ะ
เออ
ให้มึงมีอำนาจมึงอย่าหัวเด้อข่อย้ว่า
โอ
โอ
ข้าว
เออข่อยได้ยาไว้เอาปูนมาข
้
เออ่
อยไปเก็บปูนมาจากหันน่ะ
อาตัว
หกเจ็ดแปด
เนี่ย มันเลย
น้ำเต็ม
เออ
ครับผม
บ่หัว
มากๆแล้วพี่น้อง
เจ็ด
เออ
มื้อนั้นน้ำบ่มีน้ำมื้อนั้น
แปด อ่า
เขียนไว้
อา
เก้าแปด
หนึ่งหนึ่งเลย
หนึ่งหนึ่งกับสามตัวลอตเตอรี่นะครับพี่
เออ
เออ
ครับผม
ฮะ
อา
เก้าแปดข้างล่างน่ะน่ะ
โอ้หนึ่งหนึ่ง
เออ
มันก็บ่หัวได้น่ะ
ออกไปน่ะ
เออ
เห็นบ่น่ะ เออ
หนึ่งหนึ่งสามตัวลอตเตอรี่เนี่ยอันเก้า
อ่า
เออ
แปดกับข้างล่างกับเขาตรงๆ
อา
น่ะ เห็นบ่
เจ็ดแปดอยู่หันกับเขาตรงๆอะนะ
ตัว
ข่อยยามันมันบ่
เออ
โอ
นั่นก็เลยอูอ้ยู่เลย
อ
ครับอืม
น่ะเห็นบ่
าตัวพี่น้องเอ้ย
เออ
อืม
เออ
เอาปูนมายา
เออ
เออ
มันถือมันถือแก้วข่อยว่า
เออ เออนั่นแล้ว
เหลืออันนี้เหลืออันนี้เหลืออันนี้
เออ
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 เหลืออันนี้
เออ นั่นแล้ว
เอ
เอ
นี่เก้าแปดนี่เห็นบ่
อ่ะ
เออเออ
เลขเก้าเลขแปดเนี่ยเขาก็ได้
ครับผม
ตัว
ยา
เออ
อ่ะ
เอออันนี้หนึ่งหนึ่งนี่เลขอำนาจเนี่ย
อ่ะ
มีอำนาจอะยังหัวข่อยบ้างสิตักใส่ไม่ต้องหัวออกเว้ย
เออ โอ้ โอ
อ่ะ
้
อยู่ว่าบัดนี้เตี้ย
เออมึงอยู่บ่บาทนี่กูจะเอาเลขใส่มาได้
อ่า
เออครับผมอืม
เออนั่น
ทั้งเจ็ด
มาล่างสวมไว้เพิ่
อืม
แปดแปดเจ็ดทั้งเก้าแปดแปดเก้าพี่น้องเอ้ย
นหาเพิ่นมาเที่ยว
ครับอืม
อ้าว
ปาโตปาโต
ได้เบิดยังล่ะ
เออ เขา
ได้หมดเลย
อ่า
เออเขาคักเขาเนี่ย
อ่า
อ
เออ
เขาคักยังมา
่าตัว
สองตัวบนสองตัวล่าง
เออมาเยี่ยมกันเด้อ
เกือบแตกสามตัว
อ่า
อ่า
อืม
อืม
บ่หัวเลยน่ะเต็มอักยักเลยน่ะ
โอ
อยู่ได้เตี้ย้
เออผู้ใดจะเข้าสวม
ทั้งบนทั้งล่างดังตึ
เออ
สบายเลย
มอีหลีตัวนี้
เทิงสามตัวลอตเตอรี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งอีก
อ่า
เออ
เอาบ่
เออ
อันเด้หนึ่ง
โอ้
โอ
หนึ่งอ่ะ
ได้ค่ายสามตัวความ
้ เอาเลขท้ายสามตัวพร้อม
อ่าตัวพี่น้องเอ้ย
นั่นล่ะ เขียนไว้ยาโอ่งก็เขียนไว้มือเศร้าถูกแน่นอนมาแน่นอนเพิ่นว่า
อืม ครับอืม
มาแน่นอนสิ
ครับ เออ
ก็มาอีหลีตัวละ
เออ อยู่หิ่งนิ่งเลย
เอออยู่กิ่งนิ่งเลยบาทเนี่ย
โอ้
น้ำเต็มหม้อกอก
เออ
เอา
อ่าตัว
มันหัวออกเนาะซึ่งบอกกับมือใดมาเบิ่งกับเครื่องเครื่องเครื่องเลยมึงอยากเครื่องบาทนี่มือนี่แน่นอนเด้อ
ครับผม หลักฐานยืนยันนะครับเด้อ FC ครับผม อืม
โอ
อื้ม
ก็ยังว่าบ่ธรรมดาจังว่า
เป็นจังไดบาดนี้ตี
เออ
อืม
อ่าตัวพี่น้อง
เสือคักบอบาดนี่เออแม่นคักบอครับ
อืม มามาโลดมาสร้างเมืองท่องกันบัดนี้
FC ครับผม
อ
เฮา
ื
เออสิเปิดโปงให้เบิ่งดอกเลี้ยง
ม
เออ
จริงของกันหน่อยน่ะ
อืม
อืม
เออมันสิได้นับถือกันได้หลาย
อืม
อืม
อ
อืมนั่นืล่ะ
ม
ครับ
เปิดเรื่องจริงให้เบิ่งดอก
ครับผม
ให้ให้
เป็นจังได
ทั้งบน
มันเห็นยามกลางเว้นก่อน
เออ
ทั้งล่างตัวนี้
เออทั้งบนทั้งล่างแล้ว
อืม
บนล่างแล้วลอตเตอรี่พร้อมน่ะ
ทั้งสามตัวท้ายลอตเตอรี่ทั้งหักมา
อืม
เออ
โอ
ควันอยู่นี่วัด
้ เออ
โอ
จะคักบ่คักแล้วอืม
้
อืม
เหลือตัวไหนที่ยังบ่ทันออกบาทนี่
เอ้านี่เดเมื่อเจออยู่นี่
เออ
เฮ้อ
เฮ้ย
เฮ้อ
นี่ต่อหวด
เฮ้อ
นอนอยู่ทั้งแท่งนั่นน่ะ
บ่ทันออกอ่ะ
หกห้านี่บ่
ต่องวดเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
โอ้ พุ่นเห็นบ่นี่
เฮ้อ
อ่าเมื่อเมื่อคืนนี่ฝันว่า
นี่นี่ ฮะ
เฮ้อ
ฝันอีกแล้วบ่
ฝันว่ามันเป็นอันจุดแดงๆเนาะ
ครับ
เรียงกันเป็นแถวเป็นแถวมาจุดแดง
โอ้โอ้โอ้แม่
เออ
ๆจุดก็ยังเขามาขีดจังสินะจุ๊บ
เออเออเออ
จุ๊บจังสินะ
เออ
โอ้
เอ่อเรียงกันแล้วก็ญาติโยมก็นั่งอยู่เต็มไปหมดเด้
หืม
เออ
อ่ะ
เอ่อคนเฒ่าคนโอเด็กหน่อยนั่งเต็มไปหมดว่าสันว่า
อืม
อ่ะ
อ๋อบ่เฮาสวดมนต์น่ะ
ครับ
อ๋อนางหัวเวียงสับหลาบอยู่
อืม
บัดนี้โอ้ยโอ้มันก็หัวเถอะเนาะยามัน
โอ้
โอ
ก็น่ะสนดอกเอาตัวนี้นะมันที่ออกมือดีล่ะเพิ่นว่านะ
อืม้อืมอืม เออ
เออเพิ่นบ่อันอันล็อกของเฮาดอกว่าซั่นนะ
เออ
โอ
แม่นอีห้ลี
โอ้แม่ที่บอกว่าล็อกกับล็อกให้ถือเด้อนั่นนะ
เออแม่น เออแม่นอีหลี
เออนั่นล่ะ
เออ
อะจำได้แล้ว
เออ
อืม
ล็อกก็ล็อกให้ถือกอ่าช่วย
เออ
เออ
เหลือกัน
อืม
เออเพราะว่าคันผู้ใดม
อืมี
จิตศรัทธาเฮาสิสร้าง
อ่ะ
อืม
กำแพงทองหรือว่าสร้างบันไดทองลงไปให้บุญเฮาน่ะเชื่อมโยงกันคือเมตตาธรรม
เออ เออ อืม ครับผม
อ่ะ
อ่าจะล็อกกันแล้วกัน
เออเออ
เออจำได้แล้วบาดนี้เนาะ
เออ
ห้ามล็อกเด็ดขาด
เออ
อ่า
อ่า
ล็อกกับล็อกให้ถือของ
เออล็อก
อ่า
เมซี่
ก็ล็อกให้ถือ
ปาดเขาอี
เออ โอ้
ช่วยเหลือประเทศชาติช่วย
ดีพี่น้อง
อืมครับอืม
กันนี่ล่ะ
ปาดโอ้โห
เออ
อืม
เขียนไว้ข้างองค์พี่น้องเอ้ย
เออ
เออ เออ
หักบัวอืม
อ่าตัว
อ่า อ่า
เมื่อเอิญโทรหาปูหอยจังมาอีกได้บ่
อ่า
โอ้
โอ้
เออ
มีที่เด็ดอีกบ่แม่
เออเอาเอาเอาตัวนี้โจไปก่อน
โจ
เออ
เออ
โจโจ
เออ
เออโจโจเป็นหยังวะติ
ฮะ
อืม
จะเฝ้าเอาไม้เถอะ
เออ
อืม
ที่
เออเพราะว่าเอาตัวนี้โจไว้ก่อน
โอ
โอ
จะเฝ้าเอาไม้จะเฝ้ามาเอาไม้
้เอาตัวนี้โจไปก่อน
้
เออโจไว้ก่อน
เพิ่งออกไป
อืม
มันใหม่ๆอยู่เนาะ
อ่าอ่าอ่า
ครับผมอืม
เออเพราะว่าเฮา
อุ่นๆอยู่
อืม
ก็มาตามวิธีเฮานี่ล่ะ
อ่าอ่าครับผม
เออ
อ่าอันนี้มันยังใหม่เฮาโจไว้ก่อนคือเป็นหยัง
อ่าตัวพี่น้องเอ้ย
อืม
ครับ
อันนี้เฮามาบอกพี่น้องแม่นบ่
อ่า
ครับอืม
ค่ะ
เออว่าโอ้ยแม็กซี่เพิ่นให้ถูกตัว
อืม
ตัวพี่น้อง
เก้าแปดกันทั้ง
อืม
อ่า
บน
ครับผม โอ้อืม
เออแล้วก็ แปดเจ็ดอีกทั้งล่าง
อืม
เออ
อีกเพิ่นให้ถูกเพิ่นเขียนใส่
พูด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 พี่น้อง
เออ
โอ่งไว้
อืม
ครับผมเนาะ
เอออัน
พูด
บาท
อืม
พูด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 
นี้ เฮามาคิดเคลียร์ซะก่อน
อ่ะ
อืม
เออ คิดเคลียร์ครั้งที่สองประมาณ
เออ
อ่ะมือนี่วันที่มันออกแมันบ่
เป็นยังไงเป็นยังไง
เออ
พ่อมาตรงวันที่หยังเฮ้อหมดก่อนเฮ้อ
ครับผม
จำบ่ได้ไหม
โอ้
จำบ่ได้
รู้แต่ว่าดังต่ำเลย
เออ เออ
เอออ่าพูดพูดเขียนใส่
เออ
บานี้
โอ่งไว้พี่น้อง
แม่ให้หกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดต่ำ
โอ
เออ
มาหนึ่ง
้พูด
อืม
โทษปัดโทษปัดโทษแต่ข้างบนข้างล่างพี่
นั่นล่ะ
โอ
น้อง
เออ
้
นี่ชีครับผมเนาะ
มือนี่นอนฝันกอดกอดเดี๋ยวก่อนเด้อ
ฟังหรอก โอ
เออ
โอ้กอด้ไปก่อน
เออกอดคำเบาเฮาก่อน
ครับอืม
เออบาดนี้ปัญหาเฮาเคลียร์คำเบาเลย
อ่ะ
ศึกษาเพิ่นก่อนว่า
ค่ะ
แม่สิมาสามมือต่อก็บ่เป็นหยัง
อ่ะ
เออ
เออหรือว่ามาสองมือต่อก็บ่เป็นหยังมือนี่เฮามาเบิ่งก่อนเนาะ
โอ
ครับผมครับ
เออมาเบิ่ง
้
อืม
ก่อนว่า
นี่
อืม
อ่ะมันเรื่องจริงไหม
เออครับ
เออเทวดาเพิ่นเข้าขาง
ผลงานที่
อ่าหลักฐานยืนยัน
เฮาอยู่แม่นบ่
อ่า
จริงๆอืม
เออมายืนยันอีหลี
ครับผมอืม
อ่าก็สิมาอาบน้ำมัน
อืม
เอ่อบอนอัน เทวดาเพิ่นอยู่ก็มากันเด้อ
โอ
ครับผม
มาอาบน้ำก็ได้อาบ
้
อืม
แล้วมันสิสบายใจสบาย
อืม
อืม
จิตเนี่ยอาบน้ำนี่เพิ่น
อ
ครับ
ว่าน้ำมันใสได้ใสเนี่ย
ื ม
ครับผม
เจ้าก็มาอาบเพิ่นบอกว่าเป็น
อืม
อ่าอ่า
น้ำมนต์
ครับ
ของพระอินทร์เพิ่น
ครับผม
แต่ว่ามันบ่หัวแหละบอกคำเดียวก็
อืม
อืม
บ่หัวนะเลขได้พร้อมมันบ่
เออ
โอ
อ่า
เออ
้
ยาเนี่ยธรรมดามันสิบ่อยู่เนาะ
ครับ
อ่า
มันหูบักใหญ่หนึง
อืม เออ
เฮาก็แต้มเข้าไป
อืม
เออ
ปูนเฮียน้ำมันต์แล้วไปหาเก็บเอา
อืม
เออ
เฮาก็มาใส่น้ำเฮาก็แต้มไว้แต้มไว้ก็เขียนเลข
เออ
อืม
เบิ่งก็หน้าโตนี่มันสิแท้จริงเหรอบัดนะ
โอ
โอ้โ
้
เออ
อืม
ต
อืม
เดี๋ยวไอ้ขี้ที่ตอนหน้าขึ้นนี่ก่อน
ครับ
อ่า
เออ กันมามือใดกะ ใจอยากมากกะจังมาเด้อ
ครับผม
อ่าครับผม
โดนก็บ่ได้นานก็บ่ได้เด้
อืม ครับอืม
เออ
อืมเพราะว่าเฮาปานกลาง
อืม อืม
อาศัยกลางเฮา
อ
ครับผม
เออดีอะละเขา
ืม
อืม
มาถามซี่จังซี่แล้วซี่ก็เออ มีใจขึ้นคักไงเด้บัดนี้
อืม
ครับ
เป็นหยังวะติโอ้ยมีแต่อยากใหายเด้บัดนี้
โอ
เออ
แต่ว่าตอนนี้มันยังหวยออกใหม่ๆอยู่เนาะ
้ ครับผม
ครับผม
เออ
ครับผม
อืม
ก็แม่นลกคนไกลเขาเจ้าลกมัน
เออ
เออ
ก็ มันก็ยังบ่โปงแม่นบ่
เออ
โอ้
ครับผม อืม
อ่า เดี๋ยวพิจารณาขึ้นนี่
เออ อ
อ้
ก่อน
่า
าว
โทรศัพท์ก็ฮ้อนฮ้อนโทรมา
ครับ
เออ
โอ้ยโทรศัพท์แก
ผมอ่าไม้ครับ
สายใหม่
มันสิเสียล่ะอาจารย์ว่า
สายไม้ เออ
เออ
อันเพิ่นถูกหยังก็เพิ่นไปถูกวันที่หนึ่งเพิ่นว่าสิให้จักเทื่อบ่ต้องวันที่หนึ่งดอกซื้อ
เออ เออ
เออ
มาโหลดเขาหน่อยล่ะ
เอออ้าผู้ใดได้โชคได้หมานก็อย่าลืมเด้อ
เออแม่นแหละครับผม
เออผลบอก
พี่น้องเด้อ
ครับผมอืม
ผลไม้ก็ซื้อมาโหลดอีหยังลองดู
อ่า
เออ
น้ำแดงมาให้เพิ่นเดี๋ยวจะ
โอ้
อ่า
เปลี่ยนหน้าศาลนะเนี่ยขนาดเปลี่ยน
อ้าว
ครับผมอืม
หน้าศาลเดียวมามีศาลทองไงเนี่ย
เออ โอ
ศาลทอ้งเปลี่ยนมาทั้งพี่แน่บัดนี้เซียนสารพญานาคมาพี่บัดเนี่ย
ครับ คักเขียนใส่โองไว้ให้ตั้งหากครับ FC ครับผม
เออ
กดรอไว้
เพิ่นให้ดี
กด
พี่น้อง
ครับ
ดีเด้เนี่ย
รอไว้
ผมนะ
อืมเขาจะ
อ่า
อ่าครับเนาะอืม
หอบมาสร้างมาหยังช่วยประชาชนเพิ่น
พึ่งออกไปฮ้อนๆ
ครับ
ค่ะ
อุ่นๆอยู่พี่น้อง
เออ
อืม
อุ่นอุ่น
มันอุ่นๆอยู่
อ่า
อืม
เออ
เอาซองตัวนี้ไปก่อนพี่น้องซองโอ่ง
อ่า
เออ
ไปก่อน
รอว่าแม่ที่ที่เขียนตัวใดไว้อีก
เออช่วงตัวนี้ไปก่อนเด้อ เออ
ครับผม
พี่น้อง
ฮะ
อืม
เพราะว่า
เห็นใส่โอ่งอีกบ่
เออ
เออ
อ่าขาน้อย
บ่แน่แล้ว
วันแน่แล้ว
ยังบ่เบา
อ่า
อืม
เพราะว่าอันมันยังอัน
มี
ห่อนๆอยู่
ใหม่ๆอยู่เนาะแม่
ครับ
เออ
เนาะบ่เป็นหยัง
อืม
เอาโตที่มันถูกสะกอนเบิ่งสะกอน
บ่เป็นหยัง
ครับ
อ่า
เบิ่งไปสะกอน
ผมอืม ครับอืม
เออคิดจารณาสะกอน
อ่า
ให้ไปไว้แล้ว FC สิลืมเนี่ย
อืม
เออ
อืมคิดจาร
อืม
อืม
ณาเขาสะกอน
อ่า
โอ
อ้าว
มันยัง
้
ให้ FC กดถาไว้แล้วเนาะแม่
ห่อนอยู่เนาะ
อ่า
เนาะอืม
เออ
อื
กดรอเอาไว้ครับ FC ครับผม
ม
อดรอไว้อดรอไว้
อ่าอ่า
นี่ล่ะองค์โศกลาบ
โอ้สองหาบ่
นี่พี่น้อง
ฮะ
นี่นี่
โอ้
หกเจ็ด
โอ้ท่าน
โอ้ตัวหกเจ็ดพันออก
อืม
ว่านี่มา
กับหาหกนี่
นี่
อ่ะ
เออสองหานี่
สองห้า
โอ
หก้เจ็ดห้าหกสองห้า
โอ
เอ้ อ อยู่ในกลุ่มนี่ยังไม่ออกนะครับ FC ครับผมอืม
อ้าว ยังไม่ออกนะเขียนไว้แล้ว แต่ยังไม่ออก
ครับผม
อ้าว
อืม
พี่น้องตามกันนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางแม่ชีครับอ่า.
ครับผม